ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับเนยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเนยจะมาทำคลิป unbox นะคะ แต่ขอเกริ่นก่อนเลยว่าเนื่องจากว่าเดือนที่ผ่านมา มันคือแบบ หกจุดหก เอย Mid Year Sale เอยอะไรเอยนะคะ พวกร้านในห้างแล้วก็แบรนด์ต่างๆ เขาก็จะชอบมาเซลล์สินค้ากัน เออ แต่ว่าวันนี้แบรนด์ที่เนยจะมา unbox อ่ะ มันคือร้านค้าออนไลน์นะคะ ชื่อร้านว่า Cider นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเนยซื้ออะไรไปบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นกดไลค์ไว้ก่อนเลยนะคะ ไป มากันที่ตัวแรกนะคะ ตัวแรกอ่ะเป็นตัวที่เนยสั่งมาในราคาเต็มนะคะ ไม่ใช่ราคาเซลล์นะคะ เออ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะเนยก็จะได้มาในราคา ยี่สิบสี่ ยู เอส ดี นะคะ ก็คือประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะคะ มาดูกัน ตัวนี้นะสั่งมาเป็นไซส์ S นะคะ เออ ตัวเนี้ยที่สั่งมาเป็นไซส์ S เพราะว่าแบบมันเป็นยางยืดเลยคิดว่าแบบเออเราน่าจะใส่ได้พอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูแล้วกันเนาะ เออ มันเป็นแบบผ้าไหมพรมแล้วก็มีรูๆอ่ะทุกคนคือน่ารักมาก โอเคค่ะ มากันที่ตัวที่สองนะคะ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นผ้าไหมพรมนะคะทุกคน น่ารักอะ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันตรงปกไหม เนี่ยทุกคนว่ามันตรงปกไหมคะ เออ มันเป็นผ้าไหมพรมอะทุกคนน่ารักมาก ตัวนี้นะคะเนยได้มาในราคา สิบ ยู เอส ดี ทุกคนประมาณ สามร้อยหกสิบ บาท คือเหมือนไปซื้อเสื้อผ้าที่แพลตินัมเลยอะทุกคน น่ารักมาก สั่งมาเป็นไซส์ M นะคะ เพราะว่าคิดว่าไซส์ S น่าจะเล็กไปสำหรับเรา พอสั่งไซส์ M มาก็คิดว่าน่าจะแบบโค้งๆ เพราะว่าเสื้อไหมพรมอะก็คือใส่โค้งๆก็ได้นะทุกคน เพราะว่าเราใส่เสื้อเสื้อยืดทับชั้นหนึ่งแล้วเราก็ใส่เสื้อไหมพรมอีกทีหนึ่งก็ได้ เออ แนะนำ โอเค มากันที่ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะเนยได้มาในราคา สิบหก ยู เอส ดี ทุกคน สิบหก ยู เอส ดี ก็คือประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท แต่คือราคาเต็มมันคือ สามสิบหก ยู เอส ดี นะคะ ผ้าแบบไหมพรมดีมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบรัดเอว แต่ว่าเนยสั่งไซส์ S มา จริงๆคือแบบ เอ็กซ์ เอส ก็น่าจะได้แหละตัวเนี้ย แต่ว่าสั่ง S มาแล้ว เออ เพราะว่ากลัวว่าเอวตรงนี้มันจะไม่รัดนะคะ เดี๋ยวไปลองดูกันนะคะว่ามันจะใส่ได้ไหม ตัวต่อมานะคะก็คือนี่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเนยได้มาในราคา เอ่อ สิบสี่ ยู เอส ดี ก็คือ ห้าร้อย บาททุกคน อันนี้นะคะได้สั่งมาเป็นไซส์ M น่ารักมาก คือมันแบบเอาไว้ใส่เป็นเสื้อคลุมเฉยๆก็ได้ แล้วเราก็ใส่เสื้อกล้ามข้างใน คือแบบสีน่ารักมากอะทุกคน คือมันแบบไม่ค่อยซ้ำแล้วก็ไม่ค่อยโหลนะคะ เออ เดี๋ยวไปดูกันว่าใส่แล้วเป็นยังไง ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยคือตอนที่สั่งมา เนยสั่งไซส์ เอ็กซ์ แอล มา เออ เนยสั่งไซส์ เอ็กซ์ แอล มาเพราะว่าอ่านดูแล้วมันน่าจะเล็ก แต่ เอ็กซ์ แอล นี้ก็คือไม่เล็กเลยทุกคน เอ็กซ์ แอล นี้น่าจะใส่พอดี เออ เพราะว่าแบบแนะนำให้สั่งตามไซส์ เพราะว่าเนยเคยสั่งแล้วมันแบบเล็กจนใส่ไม่ได้นะคะ อันนี้เนยก็เลยสั่ง เอ็กซ์ แอล มาเพราะว่าลองวัดเซนติเมตรดูแล้วคือมันได้นะคะ ตัวนี้นะคะเนยได้มาในราคา เก้า ยู เอส ดี นะคะ ก็คือประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ นี่ เป็นเสื้อแบบเสื้อไหมพรมอีกแล้ว ตัวต่อไปนะคะก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะเนยซื้อมาในราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยู เอส ดี ก็คือประมาณ แปดร้อย บาทนะคะ เนยกดไซส์ S มานะคะ นี่ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะว่าเป็นไง ตัวนี้ก็เป็นเสื้อไหมพรมอีกแล้วทุกคน คือเสื้อที่เนยสั่งมาจาก Cider ส่วนใหญ่จะเป็นไหมพรมหมดเลยนะคะ เพราะว่าแบบสไตล์เสื้อผ้าต่างประเทศเงี้ยมันก็จะแบบค่อนข้างเป็นไหมพรมเยอะ เพราะบ้านเขาหนาว แต่คือบ้านเราก็คือร้อนมาก เออ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ตัวต่อมานะคะก็เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเนยได้มาในราคาแบบ แปด ยู เอส ดี ทุกคนมันคือประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะคะ เนยสั่งไซส์ เอ็กซ์ เอส มานะคะ เพราะว่าวัดดูแล้วมันก็คือ เอ็กซ์ เอส ได้ นี่ โอ้ น่ารัก นี่ คือตัวนี้เป็นผ้ายืดธรรมดานะคะ ไม่ได้เป็นไหมพรมอะไรนะคะ คือเขาก็เย็บค่อนข้างดีนะทุกคน แล้วก็จะมีดีเทลแหวกๆตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะคือมันน่ารักตรงที่แบบมันมีมันมีดอกไม้ มันเป็นงานปักนะคะ ตัวนี้นะคะเนยได้มาในราคา สิบ ยู เอส ดี ทุกคน สิบ ยู เอส ดี ก็คือประมาณแบบ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ ตัวนี้เนยสั่งไซส์ S มานะคะ นี่น่ารักไหม เออ มันจะเป็นแบบดอกไม้ดอกไม้แบบเป็นงานปักนะคะ แล้วก็ผ้าเป็นแบบผ้าผ้าดีอะทุกคน คือผ้าไม่ได้บาง เป็นแบบเสื้อกล้ามที่ไม่ได้บางนะคะ ดีนะที่สั่งไซส์ S มา คือถ้าสั่ง เอ็กซ์ เอส มามันคงแน่นอะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะเนยสั่งไซส์ L มานะคะ เพราะว่าตอนที่วัดไซส์ดูอ่ะมันแบบค่อนข้างเล็กก็เลยสั่ง L มา แต่ว่าไม่รู้ว่าใส่อันเนี้ยเราจะหลวมไหม เพราะรู้สึกว่าผ้ามันแอบยืดมากอะทุกคน เดี๋ยวลองให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเนยได้มาได้มาในราคา สิบเอ็ด ยู เอส ดี นะคะ ก็คือประมาณแบบ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ น่ารักมาก แต่ว่ามันอาจจะหลวมอะอาจจะต้องส่งต่อเพื่อน เพราะว่าดูแลคือน่าจะใส่ไม่ได้เพราะว่าผ้ามันค่อนข้างยืดนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อน โอเคค่ะ เราก็ unbox กันไปเรียบร้อยทุกตัวแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ใครที่อยากสั่งตามนะคะเนยก็มีอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือเออทุกคนจะเห็นว่าแบบเสื้อผ้าของเนยที่สั่งมารอบนี้ก็คือมีทั้ง เอ็กซ์ แอล มีทั้ง L แล้วก็มีทั้ง S แล้วก็ เอ็กซ์ เอส คือมีทุกไซส์ เพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะเนยเคยสั่ง Cider ไปแล้ว แต่ว่าเนยสั่ง X กับ เอ็กซ์ เอส ทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไม่ได้ ก็เลยอยากแนะนำให้ทุกคนอ่ะสั่งเป็นเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าสั่งเป็นเซนติเมตรจะเป๊ะมากกว่านะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้เนยทำคลิป unbox อะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย